เด็กน้อยเอาดอกไม้ใส่ต้นไม้ที่จะเต้นรำกันค่ะ Good Miser <รา>อ๋อเพลงนี้เกี่ยวกับความรักคนแต่งงานนะคะ เยี่ยมยิ่ฟินบิ๊กโฟลเย่ยมนังซงเยีสมบรณ์ดีแต่นี่คือว่านัชชนาลซงและที่นัชชนาลซงนั้นบริข้นเรายิ่งตั้งขึ้นไปถึงเย่มทั้งนัางเพลงนี้ป้าชอบนะเหมือนเพลงอะแต่ละภาพของคนไงอันนี้ของภาพเยี่มลัน เหมือนบ้านเราท่าพระอ,อีสานก็จะเป็นหมอลำอย่างไงป้าชอบชอบเปงน,นี่คนเขาจะยืนนะเขาจะยืนเคารพ นี่รุ่น80ปีแล้วนะคะที่เขาเต้นกัน หรือว่าร้อยปีนี่แต่สมัยนี้เด็กเขาไม่เต้นแล้วเด็กวัยรุ่นเขาเต้นไม่เป็นหบามืมใต้จม คนไหนที่ใส่ส้มเสื้อสีดอกไม้สีส,ส้มชุดหรออาจารย์อาจารย์หรออาจารย์สอนที่โรงเรียนอ<ถ>แกสวยแกปลดเสียงหุ่นดีหุ่นดีแกหุ่นดีเออหพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นอาจารย์าก็มีอาจารย์อาจารย์ Kanter allt vi, du kan röra, vi kan spela, ni ni vi kan spela, hoppar alla le, och vi kan dansa. เฮ้ประเดี๋ยวไอ้แอมไฟอยู่โน้นแค้มแค้มเฮียเออไอ้อ้แรกทูซีนเราอยู่นี่มานานแล้วเราอยู่นี่มานานแล้ว I meet you okay, I, I meet you Yay. <laughs> yeah. um. I meet you yes. Yeah I meet you I When you have I'll time say, you come from my home, huh? Yeah. Räven raskar över isen. Då får vi lov? Så får vi lov? Att sjunga Skratt-Olles visa. Så härliga Skratt-Olle. Så får vi lov? Så får vi lov? Att sjunga skratt Vi tar en till och det sotar den Vad gör han då, tro? Räven raskar över isen.